บัวยอดปราสาทสามชั้นของปราสาทเมืองต่ำ แต่ละชั้นมีลักษณะเป็นชุดกลีบบัวแปดกลีบ โดยสลักแบบแยกกลีบ แล้วนำมาวางเรียงต่อกันให้เป็นกลีบบัวบาน พบเพียงหกชิ้น แต่ละกลีบมีรูปร่างสี่เหลี่ยมมุมมนสองมุม สลักให้เป็นรูปกลีบบัวบนฐานที่ประกอบด้วย ชั้นหน้ากระดานล่าง บัวคว่ำสามชั้น และชั้นบัวหงาย รองรับลวดลายกลีบบัวบานซ้อนกันสามชั้น กลีบบัวชั้นนอกสุดสลักลายกลีบบัวมีเส้นแบ่งกลาง ปลายกลีบตั้งขึ้นและบานออก ที่ส่วนกลางของกลีบสลักลวดลายพันพฤกษาสามเหลี่ยมโดยรอบ ขนานไปกับเส้นขอบกลีบ กลีบบัวชั้นกลางสลักเพียงเส้นขอบกลีบ ขนานกับกลีบบัวชั้นนอก และสลักลวดลายพันพฤกษาตั้งแต่ด้านล่างของกลีบไปจนถึงรอยหยัก กลีบบัวชั้นในสลักเป็นรูปกลีบบัวแบบเรียบ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย